สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางตัวเลขของพ่อหลองเด้อครับผมครับเลขของพ่อหลอง ครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเลขวิ่งเพิ่นก็เดินดีครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าครับเข้าที่1ครับ1กับ4เลยครับพี่น้องเนาะเข้าที่1กับ4ครับผม ครับ สำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อหลองนะครับผมพี่น้อง FC หลายท่านก็อยากเห็นเลขตั้งหลักของพ่อครับผมเลขตั้งหลักของพ่อหลอง รวมถึงเลขวิ่งกับเลขแถวล่างครับพี่น้องเนาะเลขไม่มาด้วยกัน แต่ว่างวดว่างหันก็ถือว่าหลุดไปครับผม 90 มาด้วยกันครับ แต่ว่าสิบ่เห็นบ่อยเด้อครับพี่น้องจะไม่เห็นบ่อยครับผมเพราะว่า พี่น้อง FC ก็เห็นข้อมูลแล้วครับพี่น้องเนาะที่เก่ามาเชียร์ได้ มาไล่ให้เบิ่งตั้งแต่ ปีใหม่มาครับผม ยังไม่มาด้วยกัน พ่อ ไปสู้แน่ครับพี่น้องเนาะครับไปสู้แน่มาจ่อยครับผมครับเหมือนกับเลข แถวบนแถวล่างแหละครับผมประกบคู่กันไปสู้แน่ก็ออกเทิงๆหมดครับผม เอางวดนี้คิดว่าน่าจะเป็นไปตามที่ ตั้งใจอยากให้เป็นครับพี่น้องเนาะแถวบนลงมาประกบกับแถวล่าง แถวล่างไม่ประกบคู่กันนี่สิครับพี่น้องขอให้เป็นแบบนี้ครับผมจะได้เป็นไปตาม สเต็ปของพ่อหลองครับผม แต่ว่าแถวบนประกบคู่กันบ่ถือว่าผิดเด้อครับผมถือว่ามาได้ เนี่ยครับพี่น้องครับผมเลขพ่อหลองงวดที่ผ่านมาครับผมครับวิ่งบนล่าง ครับ เข้าที่4กับ1เด้อครับผมเป็นคู่ทางครับผม เลขออก481แต่ว่าจุดนี้ผ่านไปครับผมมาด้วยกันครับพี่น้องงวดว่างหัน9กับ0ครับ นี่ครับผม เลขตั้งหลักพ่อหลอง เอางวดวันที่16 เมษายน 67ครับพี่น้องไป รับชมรับฟังน้ำกันครับพี่น้องเลขของพ่อหลองครับ พร้อมกับไปถามข่าวพอพร้อมครับพี่น้อง ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อหลองเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
ครับผม
ครับ ครับ
ครับพ่อเก่ามาเชียร์เด้อพ่อนี่
ว่า
อัน ก็เนื่อนกับถามข่าวกันพ่อเป็นจังไดน้อครับผม
โอ้ยอยู่ยังไงเนี่ยเรียนรถเรื่อย
เนี่ยอีกแล้ว
ครับเขาเท่าแล้ว
แล่นรถอยู่
เท่าแล้ว ครับ
โอ้แข็งแรงขึ้นมาปกติแล้วบ่พ่อ
ครับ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 
โอ้เนาะ ก็
วันตายแล้ว
ยังแล่นรถอยู่ ระมัดระวังเอาเด้อพ่อระมัดระวังเด้อครับ
ครับครับครับ เรียกว่าอะไรแรกอะ
ถือกอยู่พ่อ
ว่า
แต่ว่าก็90กับนานๆมันจะมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่เก่ามันก็บ่ค่อยมานำกันนี่เลขข้างล่าง
เขาต้องมันทางบ่แม่นแล้วว่า
อะไรก็พ่อ
เลขเขาเฮ็ดมาให้ว่าผิดจักเทื่อ
เอ้า แต่ว่าอย่าลืมสูตรเก่าพ่อเด้อลูกก็สิเอาคือเก่าอยู่
เลข ครับแต่ว่าสูตรใหม่เนี่ยมันเขาตั้งไว้
ครับ
มันสิบ่ผิดเลยนะ
บ่ผิดจักเที่ยได้ติพ่อ
ครับครับครับแต่ว่ามันหลายสูตรอยู่ มัน ถ้าใส่สี่แล้วได้หก เขาจะซื้อจังไดนะ
ครับ
เขาก็มาส่งคนเราก็ขึ้นเงินได้เลยนะ
อ๋อเป็นไดพอทั้งบ้านฮ้อนคักบ่
ฮ้อนปานนั้นเนี่ยว่าไปส่งคนปัดไก่อยู่เขาก็จอดรถแล้วก็ย่างขึ้นเงินมาเนี่ย
โอ้ท่านได้เซามีหยังอยู่ครับ
ครับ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 
เพิ่นพี่น้อง FC เพิ่นก็ท่าคือเก่าเลขตั้งหลักเอา ขอเป็นสูตรเก่าก่อน
ครับครับครับ
อันดับแรกได้บ่พ่อครับ
ครับ เอาเดี๋ยวนี้บ่
ครับผม
อ๋อ เอาเดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่
ครับสูตรเก่า
ครับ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  เอาตั้งสอง
2
ตั้ง2 8 4
8 4
7 6
7 6
นี่แหละทั้งเส้น ทั้งใจเขาก็ตั้ง013
0 1 3
59
5 9ครับผม
ตั้งไว้แล้วรวม ถูกโต
01359ว่าหันวิ่งกับเขาอยู่เด้พ่อ
ครับครับครับ
วันนี้วิ่งตัวไหนเนาะพ่อ
มักเลขหกแล้วเลขกันมาทั้งไทยทั้งหกกับเจ็ดมันวันผิดเดียว บาทนี้ เจ็ดมามันจะออก70 71เนี่ยจะเรียกจอกเรื่อง
7071ถ้าแถวเทิงที่พ่อ
ครับ ครับ
7071วันนี้บ่ได้วิ่งบ่ว่าวิ่งตัวใดนี่
เมื่อมันวิ่งเดี๋ยวนี้วิ่ง6 6กับ2
6กับ2
ครับ
ครับผม
แต่ว่ามักเลขหกแล้วเดี๋ยวนี้
พอมัก6ครับ
ค่อยโทรมาหาใหม่นะเด้อ
เอาแค่นี้ก็ได้ดอกว่า
ครับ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 
ประมาณนี้ก็ได้
เอาแต่เลขทางหลังทุกเขาได้
แม่นเลขตั้งหลักอันนี้ล่ะพ่อแต่ว่าตอนนี้พ่อมักอันใดมากที่สุดครับผมจับคู่นี่
มักเลขหกแต่ว่าเลขหกก็เลขเจ็ด แต่ว่าเขามารอชื่อ
มัก
70ก็71ไม่ได้จะเรียนโรงเรียน
ก็รอซื้อ70กับ71พ่อมัก 6ครับผม
ครับ แล้วก็จะรอ61แล้วเลย
61นี่ครับผม
ครับ
61พอมัก เอา ก็มาเชียร์กะ จังใดเดี๋ยวจิโทรมาหาพ่ออีกทีนึงนะครับผมโค้งสุดท้ายก็ได้
ครับ
เดี๋ยวจะพอจะมีสูตรใหม่ให้เบิ่งอยู่ตอนนี้พอ
ครับ ครับ
คนตำราแป๊บหนึ่งครับ
ครับ
เอาก็สิรบกวนพ่อหลองสำนีเด้อครับพ่อ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแห้งเด้อครับพ่อ เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขตั้งหลักพ่อหลอง ครับมาแล้วเด้อครับพี่น้อง 16 เมษายน 67 ครับ แถวบนครับ 28476 ครับพี่น้อง 28476 แถวล่างมี 01359 ครับ 01359 ครับ วิ่งบนล่าง 6 กับ 2 ครับ วิ่งบนล่าง 6 กับ 2 พอมัก 6เด้อครับพี่น้องมัก 6 ครับมัก 6 กับ 7แหละครับผม ครับเพิ่นกับมักนี่เลขที่เพิ่นประกบให้บางหันมี 70 แล้วก็ 71 ครับ ถ้า 6 เพิ่นกับ เพิ่นตั้งเลขไว้อีกชุดหนึ่งครับผม ก็คือ ถ้าเป็น 6 เพิ่นมัก 61เด้อครับพี่น้องเพิ่นมัก 61 ถ้า 6 มาเพิ่นมัก 61 แล้วเพิ่นก็จะมีอีกสูตรหนึ่งครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นเว้าเกินๆไว้ หัวม่วนครับผมที่เพิ่นเกินไว้ตอนที่สัมภาษณ์ใหม่ๆเพิ่นว่า เพิ่นมีเลขสูตรหนึ่งที่ว่าบ่ทันได้ผิดจักเที่ยเป็นสูตรใหม่ครับ แต่ว่าตอนนี้ให้พร คนตำราแป๊บหนึ่งเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นหัวกระม่านแต่แลนรถครับพี่น้องเนาะครับ เอาสูตรตั้งหลัก สูตรเดิมพอไปก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยว โค้งสุดท้ายหรือว่าอีกสัก2-3มื้อก็มาเชียร์จะโทรไปหาพออีกเทื่อนึงครับผมกับเลขสูตรใหม่ของพ่อหลองครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่ 16 เมษายน 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ